ใช่ไหม
บอผม อันนี้ผมนอกเรื่องซื่อๆครับผม
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย มี
เล็กโควิดไน
มีคน
โอ
มีค้น
มิตี้ไน
หนึ่ง
มีมีมีอยู่ข้าง
ยัดเลยยัด
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ในอยู่ข้างใน
เลย
ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
เนี่ย
ไหนก่อน
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งใช่ตีหนึ่ง
ไหน
นี่ไง อยู่อยู่
อยู่ตีหนึ่งอยู่ตีหนึ่ง
ลงนี่ก็ได้
สอง
แบบนี้เล่นอย่างกับแบบ อีสปอร์ตอะ ครั้งนี้
ระวังเด้อตีหนึ่งเลย
ตีหนึ่งจ้ะ ตีหนึ่ง
เตือนแล้วนะ
น็อกหนึ่ง
โอ้โหแน่นอนแน่นอนแน่นอนเออมาถึง
ตีแขนด้วย ยิงหัวและยิงหัวด้วยยิงหัวด้วย
แขนจัด
เอา
เฮ้ยลูกซองมีเล่น
ปืนเสียไปใส่วะ
เอาลูกซองมาซองอยู่ไหนซองอยู่ไหน
นี่นี่ถืออยู่ไง
ผมเอาสลิงมาผมหนึ่ง
อยู่ปืนหนึ่งมีอยู่ปืน หาปืนเดี๋ยวโอ้โหปืนไม่มีเลยดูตรงนี้
มันอยู่สองอาคารใหญ่นะ
อ๋อจะละ
ใช่ไหม
ไปเอากับมันก็ได้ยังไม่ยิงมัน
ใช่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 
เฮ้ย มันสโนว์บอร์ดมาแล้ว
อ่าขี่สเก็ตละขี่สเก็ตละ อ่า เข้าในแล้วเข้าในแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างนอก ไปหาแล้วฝั่งนู้นน่ะ
นั่งนั่งนั่ง
Friendly canine unit incoming.
โอ้ยระวังระวังระเบิด <laughs> ขว้างไปตรงนั้นพอดี ซ้ายมือซ้ายมือ
The revived flight will arrive in one minute.
ซ้ายมือ
ฮะ
ซ้ายมือ
นู้นนู้นนู้นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดนไปแล้ว
เอออยู่อยู่อยู่ในอยู่ในอยู่ใน
ตามตามตาม
ตามเลยตัวเดียว
โอ้ย ฉันก็
เข้าอยู่ไหน
ฉันผู้ไม่มีกระสุนครับ ไม่มีกระสุนแล้ว หมด <laughs> หมดครับ เฮ้ย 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 มันยิง มันยิง
วับ
มาแล้วอยู่ในนี้ทุกคน
อุ้ย
เอา
มันเล่นขาดกระโดดไอ้นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
อย่า
เดี๋ยวขอมา
ผมยิงไม่โดน
ขอมาเต็ม
Chip terminal
ก่อน
ข้างบนข้างบนข้างบนอยู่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 
is almost ready.
บนอยู่บน
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
มันอยู่ข้างนอกตัวหนึ่งนะ
เฮ้ย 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 ใครวะ ใครวะ
ข้างบนข้างบนข้างบน ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
The safe zone is collapsing.
ผมนี่จะวิ่งไปไหนไม่ได้เลยหมาพี่น่ะขัดขวางชีวิตผม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บของ
Get the dog tag.
เออ
อีกตัวหนึ่งมันกำลังวิ่งอยู่
เมื่อกี้ผมจะเข้า
Dog tags have been scanned
ผมเกือบตายเพราะหมาพี่
เอาตายละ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 
Your teammate will return to the battle when the next revived
ตายยัง
ตาย
ผม
flight arrives.
ละตายละ
เกือบตายเพราะหมาพี่
ตายละตายละตายละ
ผมจะหนีออกมาแต่หมาพี่ขวางทาง
เออมันหนีเก่งนะ
มันมาอีกแล้วนะข้างนอกไหนวะ
K nine unit incoming.
มันเข้าไปแล้ว
ฮะมีอีกเหรอ
มาได้อีกแล้ว
อืมโอเคโอเคอยู่ข้างนอก
นั่นไงนั่นไง
The airdrop is coming.
มันเข้าข้างในแล้ว โอ้จะว่าได้ปืนอย่างมาบุ ยิงบ่มันเลย ไหนวะ
ลงมาแล้ว
ไหนวะ
The revived flight will arrive in one minute.
ตายยัง
หมดละโอเคละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันปล่อยหมาป่ะน่ะ
มีรถ มี
Friendly canine
คนคน
รถมีรถ
มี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 
มีรถ
ป่ะนั่นน่ะ
มีมีมี มีละมีละมีละ
มีรถ มีคนครับ
น่าจะคนนะเอ้ยคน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 เฮ้ยมันตั้งป้อมระวังระวัง
เอ๊ะไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ไม่ใช่แล้วนั่นน่ะไม่ใช่แล้ว
ตายแล้วตายแล้วระวังระวัง
โอ้ย
Airdrop has been delivered.
เอ๊ะ
เหลือเหลือตัวหนึ่ง
Watch out.
โอ้
K nine unit.
เกือบแล้วล่ะ
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
บนบ้านบนบ้านบนบ้านสวย
ข้างบนนั่นแหละ แล้วเราจะเปลี่ยนตะไนเพื่อ
เอากดผิด
เอาเอาเอาผม
โอเค
Friendly canine unit incoming.
อ๋อมันอยู่อยู่มันอยู่
อีกอีกอีก
แต่หมาไม่ไล่ไล่ยังวะไล่แล้วเอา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 จับระเบิดอีหยังวะบอกจับปืน <laughs> ไม่ทันไม่ทันเด็กๆอีกแล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
มีอีกตัวหนึ่งพี่มีอีกตัวหนึ่งมันหลบอยู่หลังกำแพงยังไงยังไงยังไง
ใช่ใช่ใช่นั้นหมาไปแล้วหมาไปแล้วหมาไปแล้วอ่า
มันยิงฉัน
ติด
เออมีรถมีรถ
รถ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 ปิดไปหามาเลยปิดไปหามาเลย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ยิงเลยเลย ยิงอัดเลยยิงอัดเลย
Vehicle.
ยิงอัดเลย
เออ <laughs> ข้างหลังข้างหลังข้าง
อัดเลย
Enemy eliminated.
หลัง
โอ้ย
เห็นมันข้างหลังเมื่อกี้นี่
ไปลั่น
ใช่ไหม
ไหนอะ
เห็นรอยเท้าข้างหลัง
Airdrop.
The airdrop is coming.
เหรอ
ไม่มีละตายแล้วทางนั้นอ่ะ
เฮ้ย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 
มีรถมีรถมีรถ
รถรถรถ
มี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 
Friendly canine unit incoming.
ขี่ตาม
จอด
มันลงมันลงมันลง
ลงไหนวะ
ลงว่ะ
อุ้ยขวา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 
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยมันลงนะมันลงนะ
บนว่ะ อยู่บนอยู่บนอยู่บน
มันวาง airstrike ทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเอาไม่อยู่บนเดินเขาอะระวังด้วยพี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยมันมันเข้าบ้านมา
ไอตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
อุ้ย ไม่ใช่ละมั้งนี่
ดักบ้านดักบ้านนะทุกคนดักบ้านดักบ้าน
ไอตัวบ้านตายแล้ว
มีคนมีคนคนมามีคนมามีคนมาคนมาละ
ดักมันดักอะระวังด้วย
เฮ้ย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 มันยิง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 ตรงไหนวะ
Friendly canine unit incoming.
เนี่ยมันมันเล่นกันเป็นทีม
หมาอะไรละ
มันเล่นกันเป็นทีมเลย
เดี๋ยวรอ skill ไว้นึงเดี๋ยวรอ skill ไว้นึง
Airdrop has been.
โอ้โหไม่กล้าบุกเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยหลังหลังมี
Watch out.
ข้างหลังมีข้างหลังมีข้างหลังมี
หลังมี
Incoming.
ดูก่อน
Engage.
ต้นไม้ต้นไม้หลังต้นไม้มั้ง
เอาหมาหมาหมา
อุ้ย ต้นไม้ขวา
ก็ได้หนี
ต้นไม้ขวา
ระวังนะระวังนะ
หลังต้นไม้ขวา
แอบแอบไว้แอบแอบไว้
ตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยมีตัวนี่
ใส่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 
เอ้ยทำไมผม
Chip terminal
เห็นมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ตรง
almost ready.
airdrop อ่ะ คนตรง airdrop พี่ หลัง
มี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 เออเออใช่ใช่ใช่
มาทุกทิศทางอ่ะ มันมากันทุกทิศทางเลย หน้าก็มีหลังก็มี
Get the dog tags and help them return to the battle.
นั่นไงรถสองคันเลย
รถมารถมารถมา โอ้
มันเก็บเพื่อนนะสิเนี่ย
นั่นไงกูว่าแล้ว
เก็บเพื่อนมันเก็บเพื่อน
โอ้โห
โอ้ยหน้าจอมืด
<laughs> หน้ามืด หน้ามืดเหรอลูก เล่นเกมจนหน้ามืดเลยเหรอ
ไปเซอร์ไพรส์เลยไหมพี่
มืดตาบัว ผมจะตายผมกำลังจะตายทุกคนผมกำลังโดนยิงตาย
อ้าว
นี่ไง
เซอร์ไพรส์เลยไหมพี่อุ้ยมันยิงมันยิงมันยิง sniper sniper
ตรงไหนอะ
Incoming.
พี่ขวาขวา ขวาพี่ขวา
ขวาไหนพี่วะ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
ก่อนชุบก่อนอุ้ยชุบไม่ทันเหรอ
ไม่ทันหรอก วง
Your teammate has
ไม่เป็นไรพี่มันเสียจังหวะแล้วมันเสียจังหวะมันเสียจังหวะ
วงสุดท้ายด้วย
เนี่ยไอ้ตัวที่มันฆ่าพี่นั่นแหละมันเป็นคนฆ่าผมอะ
เอาแน่นะตัวนี้นะ ลงมา โอ้ยวงไปหามันอีก มันตั้งป้อมอีก <laughs>
โอ้ย
ตายดีกว่า
ฮ่าฮ่า
ไม่ไหวจริงๆ
มันต่าง